อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2567 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบกัน เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2567 จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ราคาข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 7 บาทต่อกิโลกรัม ถึง 7 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาอัปเดตกันต่อกับราคาข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 9 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ รายการราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง และขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน ที่มาคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันนะคะ หลายๆท่านบอกให้รายงานทุกวันเลย บางท่านบอกว่าราคาปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไงคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ